เอาตั้งใจ ภาวนา ได้อีกวันหนึ่ง ก็ดีขึ้นอีกวันหนึ่ง ได้อีกน้อยหนึ่ง ก็ดีขึ้นทีละน้อยทีละน้อย นิสัยในสมถะ ทำความสงบใจให้เกิดขึ้น นิสัยวิปัสสนา ทำปัญญาให้รู้เท่าทัน ให้เกิดขึ้น คำว่าเท่าทัน มีสองกิริยา หนึ่งเท่าทัน กับธรรมดาปรากฏ ของกิเลสตัณหาอาสวะและธรรมดาปรากฏของ ศีลสมาธิและปัญญา ทำให้ทันทำให้เท่าทัน ทำให้ทันอีกอันหนึ่ง ก็คือทำให้ทันตาย ตายเป็นของแน่แท้ ตายเป็นอนิจจาที่ชัดเจน ตายเป็นอนิจจาที่เป็นสาธารณะ ในหมู่สัตว์ทั้งหลาย ตาย เป็นสิ่งที่เราต้องรีบทำให้เท่าทัน เอาเถอะ ไม่ถึงแก่ตายก็เอาแก่ป่วยนี่เอง ป่วยหนักล่ะ ทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้ ป่วยเบาป่วยน้อย ก็ตึงเครียดวิตกกังวลน้อย ป่วยหนักป่วยมากก็ตึงเครียดวิตกกังวลมาก ป่วยที่สุดป่วยเพื่อตาย นั่น เรียกว่าทำให้มันเท่าทัน อันหนึ่งก็จะทันเวลา ทันเวลาก็ทัน วันนี้กับวันนี้ภาษาโลกเขาเรียกว่าทันอยู่ทันกิน ภาษาโลกเขาเรียกว่าทันแรงทันงาย ทันอาหารแต่ละมื้อแต่ละมื้อ ต้องเสาะต้องหา เพื่อให้ทันอัดปากถมไส้ เหมือนกันนะ เหมือนกันเลย อันนั้น ไม่ว่าเรื่องใดๆในโลกนี้ แต่มันทันทั้งนั้น ทันเกิดทันแก่ทันเจ็บทันตายก็จบได้ ทันราคะทันโทสะทันโมหะก็ดับได้ ทันศีลเป็นศีลทันสมาธิเป็นสมาธิทันปัญญาเป็นปัญญา ทันกิเลสละกิเลสไม่ทันกิเลสกิเลสขย่ำ บนหัวของเรา เหมือนสุนัขล่าไล่เนื้อเหมือนสุนัขล่าไล่กวางล่าไล่กระต่าย ทันเมื่อใดงับเมื่อนั้นกัดเมื่อนั้นเหมือนกัน เราทันกิเลสงับกิเลสกัดกิเลสฆ่ากิเลส เราทันศีลกับศีล บริสุทธิ์ขึ้น จิตตั้งมั่นปัญญาแจ่มชัดขึ้น อันนี้ ขอให้ฝึกเถอะ ขอให้มันเท่าทัน แต่เป็นสมถะก็ทันณที่ใจสงบสบาย ได้พักได้เหยียด จิตได้เหยียดกาย ทอดวางกาย ทอดวางจิตสบายเลย ขอให้มันเกิดเถอะอย่าไปติ นักปฏิบัติหรือนักฟังโดยมากติแล้ว ที่ความสงบ ว่าความสงบเพราะหลักเขาต่อ ความสงบเกิดแล้วไม่ไปไม่มา ขอให้มันเกิดก่อนสิขอให้เกิดก่อนเถอะ แล้วมันจะรู้ได้ว่า ความสงบมันเกิดขึ้นได้ยากนักเลย ทำให้เกิดขึ้นมันทำได้ยากเกิดแล้วรักษาไว้ได้ยาก นั่นคือสมถะ ไม่ใช่เกิดแล้วติดหนึบติดหนึบ ขอให้มันเกิดเถอะติดไม่ติดมันก็ใช้ปัญญาแก้เอาตอนหลัง มันไม่เป็นปัญหาไม่เป็นประเด็น แล้วเราจะใช้ปัญญาไปแก้ตอนไหนได้เล่า มันต้องเกิดก่อน ต้องติดก่อน ติดสุข ติดกิเลสติดตัณหาติดอาสวะ มันโลกเขาติดเนี่ยติดแล้วมันทุกข์ มันทุกข์แล้วมันต้องกำหนดรู้กำหนดรู้แล้วมันชัดเจนเท่าทัน ชัดเจนเท่าทันแล้วเกิดความเห็นโทษ เห็นโทษแล้วเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่ายแล้วเกิดความคลาย ออกจากความยึดติดถือมั่นนั้น เกิดความคลายออกวางได้ลงปลงได้เป็นวางได้ลงปลงได้แล้ว ก็ดับเป็นพระนิพพาน ดับระงับถึงที่สุดแล้ว นี่เส้นทางนี้พระพุทธเจ้าสอน พระพุทธองค์สอน สอนมา 2,610 ปีแล้ว นับตั้งแต่โปรดปัญจวัคคีย์ก็สอนเรื่องนี้แหละ ให้รู้จักกำหนดรู้ทุกข์ ทางกายทุกข์ทางใจ ชัดเจนเลย เมื่อชัดเจนอย่างนั้น ก็เลยถือเป็นหลักประกาศในพระพุทธศาสนาเป็นหลัก ปฏิบัติเป็นหลักปฏิปทาว่าการประพฤติพรหมจรรย์เพื่อ ยังพระนิพพานให้แจ้ง เป็นกิจของ เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายย้ำเลย ย้ำเลยเราพระภิกษุสามเณร นี่คือพระพุทธเจ้า บอกสอนว่าทำให้ทันตาย ภาษาโลก ภาษากรรมฐาน ทำให้ทันตายทำให้ทันเป็น มันจะเป็นให้มันเป็นมันจะตายให้มันตาย นั่นมันอยู่ตรงนี้ หรืออย่างโอลบปู่ท่านสอนทำให้ทันอยาก ทำให้ทันเป็น เป็นเป็นอยากให้เป็น ไม่อยากก็ต้องไม่อยากให้เป็น แล้วมันก็จะไม่เป็นตัณหา ถ้าอยากไม่เป็น ไม่อยากไม่เป็น เป็นไม่เป็นมันก็เป็นตัณหาเท่านั้น กามตัณหา อยาก วิภวตัณหาอยากเป็นอยากได้อยากเป็น วิภวตัณหาไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น ไม่อยากพ้นทุกข์ไม่อยากเกิดไม่อยากตาย นั่น มันผลักออก อันหนึ่งมันดึงเข้ามา อันหนึ่งมันจุ่มชุ่มแช่ หมักสาดองเอาไว้ นั่นมันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้น อยากได้ มันแช่ดองชุ่มแช่ไว้ อยากเป็นทะเยอทะยานดิ้นรนขวนขวายไม่ได้อยากเป็น อยากได้อยากเป็นไม่อยาก แต่พอไม่อยากก็ทุกข์อ่ะ ไม่ใช่ไม่ทุกข์นะ เราไม่อยากในสิ่งที่ เรามีอยู่แล้วก็ทุกข์อ่ะ เราไปอยากในสิ่งที่เราไม่มีทุกข์อ่ะ เหมือนบุคคลยศถาบรรดาสูงก็อยากจะ ลด ลา จากยศถาบรรดาสูงนั่นนะ ออกอยากเป็นสามัญ อยากธรรมดาเนี่ย มันทุกข์เลย ทุกข์ว่าไม่อยาก เป็น ผู้อยากเป็นก็ดิ้นรนขวนขวายทำทุกอย่างเพื่อให้ ได้เป็น เป็นอย่างนั้น อันนี้คือเรื่องง่ายๆนะ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแค่นี้ แต่เราไม่ค่อยดู นักปฏิบัติทั้งหลายมันเคยดู พอสอนให้ฝึกสมถะ ยังใจให้สงบกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกพุทโธพุทโธ นิ่งอยู่รู้อยู่สงบอยู่ ว่าไม่ทำ อันไม่เอา นะ แล้วติว่าไม่ได้ไม่ได้ พวกนั่งภาวนาจิตสงบแล้ว มันไม่ไปไม่มา ติดภพติดชาติ ติดภพนี้ติดภพหน้า ติดนิมิตภพภูมิ เทพเทวดาเปรตผีอินทร์พรหมโยมยักษ์ ผู้อยู่ใน ดาพิภพอันหนึ่งไม่ว่านรก ไม่ว่าสวรรค์ ขอให้มันเกิดก่อน เกิดก่อน ตีเลย ว่ามันเพลิน ว่ามันยึดว่ามันติด มันก็ติโอหลวงปู่เราว่า โอหลวงปู่จามโอ้ยหลวงปู่จาม สอนแต่เรื่องภพเรื่องชาติ เรื่องยึดติดภพชาติ นะ คนอย่างนั้นเนี่ย มันต้องย้อนไปดูสิว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็สอน ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ปัญญาอย่างรู้เท่าทัน ในสิ่งนี้มันมีอยู่แล้ว จุตูปปาติญาณ ความรู้อย่างรู้เกิดดับเกิดตาย เกิดจุติ ของหมู่สัตว์ทั้งหลาย ปัญญาอย่างรู้ ความเกิดตาย ปัญญาอย่างรู้ในวิชาสามวิชาหก ปัญญาอย่างรู้ ในกสิณสุภะเป็นต้น คนไม่ปฏิบัติหรือคนไม่ได้ ปัญญาญาณเหล่านี้ ตีเลย เรียกว่าไม่รู้ห้าไม่รู้สิบรู้แต่ติ รู้แต่ว่าให้ผู้อื่น ตัวของตัวภาวนาใจไม่สงบ ตัวของตัวภาวนาไม่เกิดเลยวิชาเหล่านี้ ก็ยกอ้างว่าเอาแต่ธรรมะล้วนๆเอาแต่การละราคะละโทสะละโมหะล้วนๆ มันเหมือนกันกับ ตัดต้นไม้ ยังเหลือตอ ตัดคะน้ายังเหลือต้น เอายอดไปกินเอาต้นไปกิน อย่างเรือต้นก็รากมัน รดน้ำมันก็โผล่ขึ้นมา ผู้ท่านรู้ได้ ช่ำชองเชี่ยวชาญ แต่วิชาใดๆได้ท่านไม่ต้องการแล้วไม่ต้องการให้มันเกิดอีกท่านถอนทั้งรากมันเลย เพราะท่านรู้ว่า ต้นตอของภพชาติการเวียนว่ายตายเกิดมันก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ อยู่ที่จิตนั่นเองก็ถอนออกมา จากติดอริยสมุขโต ถอนโดยไม่อะไรมันเลย ดึงพรวดเดียวเท่านั้น พอดึงพรวดออกมามันก็เฉาไปเลย ไม่มีโอกาสได้เกิดอีกแล้ว ท่านรู้อยู่นั่นแต่พวกที่เอาแต่ปัญญาเอาปัญญาตัดยอดมัน ก็ตัดไป มันก็ตัดได้เหมือนกันแหละ แต่มันยังมีอยู่ไหมมันต้องถามตัวอีกที ดิ้นรนขวนขวายทะเยอทะยาน โมมานะ แต่ในโลกเนี่ย มันก็มีของมันคู่กัน มีของคู่คู่กันไป กิเลสตัดยอดกิเลสถอนรากเหง้า อะไรที่มันสนิทกว่ากัน อะไรที่มัน ไม่เกิดผลอีกต่อไป ถ้าด้านในโลกเนี่ย มันอยู่ด้วยตัณหาทั้งนั้น มันอยู่ด้วยตัณหา ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยตัณหามันอยู่ไม่ได้โลกอันนี้นะ สมมติว่าวัดนี้ วัดกอ บอกบุญเรียราย อยากสร้างอันนั้นอยากสร้างอันนี้เสนาสนะ อันนี้ก็อยู่ด้วยตัณหา เพราะอยากได้ อีกวัดหนึ่งประกาศพอแล้ว ไม่ให้ญาติโยม เอาเข้าเอาของเอาเงินเอาทรัพย์ ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่เอาด้วยประกาศไม่รับด้วยไม่รับบุญไม่รับการทำบุญ ไม่รับพระเณรอยู่ได้แล้ว อันนั้นก็อยู่ด้วยตัณหาเหมือนกัน อยู่ด้วยตัณหาเพราะไม่อยากเป็นไม่อยากมี ตัวไม่อยาก ผิดธรรมชาติโอลปุมาน ปริทัตโต ได้มาโดยธรรมได้มาโดยวินัย ได้มาโดยเขาศรัทธาความเป็นพระได้มาโดยเขาศรัทธาในธรรมะได้มาโดยบริสุทธิ์ ก็รับไปเพราะพระพุทธเจ้าพระองค์พารับ พระองค์ไม่ได้ประกาศ ว่าไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามา ใช่อย่างนั้น หน้าที่ให้ ผู้ต้องการทำบุญเขาให้ หน้าที่รับพึงสำรวมคือพระเณรรับตามกำลังตามสำรวม นี่มันอยู่ตรงนี้ความพอดี แต่โลกเขาก็นิยม นิยมเหมือนกับการ แพร่ การออกไปว่า บางวัดประกาศมารับเงิน มารับปัจจัยมารับวัตถุไทยธรรมไทยทานใดๆทั้งนั้นพระเณรอยู่ได้ละ ก็อยู่ได้ต้องไปดูเบื้องหลัง การอยู่ได้นั่นเพราะอะไร เพราะเสนาสนะท่านพอแล้ว เพราะ มูลค่าการใช้จ่ายในวัด ไม่ต้องมาก เพราะ มี ทายกทายิกา ผู้ อุปถัมภ์ค้ำชู วางเงินไว้ให้ เท่านั้นเท่านี้ ค่า สาธารณูปโภค บูรณะซ่อมแซมนวกรรมไม่ต้องเดือดร้อน ก็ประกาศรับได้ก็ไม่เป็นปัญหาเนี่ย แต่ให้รู้ว่า โลกนี้ ใครอยู่ในบทบาทฐานะใดก็ตาม ต้องเจือแทรกอยู่ด้วยตัณหาทั้งนั้น แต่ตัณหาสาม อยากได้ ก็เดือดร้อน ตัณหาสองอยากเป็น ก็เดือดร้อน ตัณหาหนึ่ง ไม่อยากได้ไม่อยากเป็น ก็เดือดร้อน นานมันเป็นอย่างนั้น โลกอันเนี้ย มันอยู่อย่างเนี้ยอันเนี้ยพูดโดย สำนวนกิเลสคนก็ชอบใจคนก็สะใจ คนก็สาแก่ใจคนก็สาธุดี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 เหลือเกินเนี่ยคือพระที่ดี คือพระปฏิบัติคือพระเคร่ง คือพระที่แท้จริง เขามองผิวเผิน เขาไม่ได้มองอีกฟากหนึ่ง ต้องมองด้วยปัญญา น้องต้องมองด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าพาทำอย่างไร พาคิดอย่างไร พาดำเนินอย่างไร ในสภาวะที่ พอดีพองามอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เป็นกลางมัชฌิมา อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่มันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าเคร่งแล้วก็ชอบ เคร่งแล้ว ถูกไหม มันต้องถูกต้อง ถ้าจะพอใจ เรื่องอะไรก็ตามมันต้องถูกต้อง ถ้าพอใจแต่มันไม่ถูกต้องก็อย่าไปพอใจ เพราะมันไม่ถูกต้อง พอใจด้วยมันถูกต้องด้วยใช้ได้ แต่ไม่เป็นโทษ ไม่ถูกต้องจะไปพอใจเป็นโทษ นั่นมันเป็นอย่างนั้น โลกเนี่ยต้องมองต้องฝึกมองให้รอบ ต้องฝึกมองให้รอบ อันนี้ยกตัวอย่าง ว่า ตัณหาดโส โลกนี้อยู่ด้วยความเป็นทาสใช้ของตัณหาใครก็ตาม อยู่ด้วยในโลกนี้เป็นทาสใช้ของตัณหาทั้งนั้น แต่ผู้ออกเทศเที่ยวขอเรียราย เงินทอง นะทุกอย่าง ก็ดำเนินไปด้วย กิริยาตัณหาของโลก ผู้อยู่นิ่งอยู่สงบอยู่ดงอยู่ป่า ไม่ต้องการเกลื่อนกลน ก็คือไม่อยากนั่นแหละ นะไม่ต้องการคลุกคลี ไม่ต้องการมากเรื่องมากต้นมากเหตุก็คือไม่อยากนั่นแหละ นี่มันอยู่อย่างนี้ นั่น เราอยู่อย่างไรจึงจะไม่เป็นทาสใช้ ทาสรับใช้ของตัณหา อันนี้ องค์หลวงปู่มั่นชัดเจนแต่ไม่ใช่ว่า วัดปฏิบัติเคร่งครัดแล้ว นะ เสร็จแล้วก็โหดีเลยแต่ยิ่งยกอ้างว่า เป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยโอ้โหยิ่งเห็นดีเห็นชอบกันไปเลยมันต้องยั้งก่อน คิดใคร่ครวญก่อน องค์ปู่มั่นองค์ท่านไม่ได้ปฏิเสธนะ เสนาสนะได้มากมุงหญ้ามุงฟางก็ยินดีพอใจ โบงแป้นเกล็ดแป้นกระดานก็ยินดีพอใจ อยู่ไป ตามยถา แต่ เสียมาก็ซ่อม ชำรุดทรุดโทรมมาก็บูรณะ นั่นทำไป เขาเอาของเข้ามา ในอารามก็รับไว้ บังสุกุลไว้ก็แล้ว เช่น อิตาเจ๊กไห เจ๊กไหเอาของก็ไปถวายแล้ววางไว้ เคาะไม้กรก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  พระไปดูโอ้เขาบังสุกุล เรียกสามเณรเรียกตาปะขาวน้อยมาเก็บ กราบเรียน โอหลวงปู่มั่นดีแล้ว แค่นั้นเอง ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธเอาไปทิ้งไปทิ้ง ไปเอาไปเอาไม่มีนะ ไม่มีการขึ้นป้ายไม่มีการบอกกล่าว ถ้าหากเกิดโดยชอบธรรม เกิดโดยชอบในพระธรรมในพระวินัยรับไปเถอะ ถึงคราวเรา ไม่ไหวบอกบุญ อานิสงส์ก็บอกกันไป คนมีใจพอเขาก็ทำคนไม่มีใจเขาก็ไม่ทำ นะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่เดือดร้อน นะก็ไม่ทุกข์ยาก อันนี้ ยกตัวอย่าง ว่าจิตที่อยู่ด้วยกับโลกนี้ ระดับระงับตัณหคโย หักสะบั้น ตัณหาออกไปได้แล้วไม่ ตัวอยากได้ตัวอยากเป็นตัวไม่อยากได้ตัวไม่อยากเป็นนะ ตัดออกทั้งหมดนะ ใจสบายเลย นะจิตอยู่กับสมถะก็ได้ปัญญา มันไม่ไปยึดติดเหมือนคน ตินะคนติเพราะไม่รู้มันดวนติเลย มันบอกว่าติดนิมิต ติด นรกสวรรค์ติดภพภูมิติดเทวดา มันตินะ ไอ้นั่นมันไม่รู้เรื่อง มันติเลย เพราะมันไม่เคยเห็นด้วยซ้ำนี่องค์หลวงปู่ชอบ ฐานะสโมองค์ท่านสอนอย่างนี้นะ ของท่านสอนให้มันติไปเถอะเพราะตามันมืด จำนวนพระกรรมฐานพูดน้อยต่อยปากเลย ให้มันติเถอะเพราะตามันมืด ตามันมืดปากมันก็เลยไม่เห็นท่านว่า ท่านพูดชัดเจนอย่างนั้นนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันนั้นเราฝึกใจ ทีละน้อยทีละน้อย สิ่งละอันพันละน้อย ตั้งใจไปภาคเพียรไป ปฏิบัติไปนึกถึงกรรมของตน สักวันหนักสักวันเบา หรือ บรรเทาเบาบางไม่มาบุกรุกชีวิตนี้ ก็สุดแท้แต่ มันมาถึงแล้วนะ ไปได้เลย ผมไม่พูดเปล่านะ ผมก็เหมือนกันท่านทั้งหลาย คนทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ตายมาถึงวันไหนตายเลย พร้อมเลย ไม่ต้องไปคิดนะ ไม่ต้องไปคิดกลัวไม่ต้องไปคิดคลานคลาม ในข้างหน้า ผมก็เหมือนกัน ตายคืนนี้ผมก็ตายได้ ตายวันนี้ผมก็ตายได้ตายวันพรุ่งวันมะรืนมะเรื่อง วันไหนก็ตายได้ทั้งวัน เพราะว่า เราเกิดมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่เป็นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งต่อไป นะแต่ก็ต้องมั่นใจนะ มั่นใจว่าสิ่งที่เรา เรียนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้นะ เป็นเครื่องประคับประคองใจเราได้ รักษาใจของเราได้ตายได้เลย ไม่ต้องกลัว นะไม่ต้องกลัว ฝึกกรรมฐาน กรรมฐานกลัวตาย แต่ไม่ถึงธรรมะนะ กรรมฐานไม่ต้องกลัว ในความตาย เพราะมันต้องตายอยู่แล้ว ก็ฝึกใจสงบเลยเกิด แก่เจ็บตาย สงบเลย กับภพชาติสงบเลยกับชีวิตนี้ ที่ได้มาที่เป็นอยู่ มันพร้อมเลยผม50 ปีปีนี้พร้อมนะ พร้อมแล้วล่ะ ตายก็ตายเถอะ ก่อนนอนทุกวันนะ กำหนดใจทุกวันเลย ตายก็ตายเถอะ แค่นั้นเอง จบแค่นั้นนะ ถ้าโหไม่ได้ไม่ได้ยังไม่อยากตาย เผื่อมันตายจริงๆจิตมันอยู่กับตัณหาของโลก ไม่ใช่จิตไม่ต้องอยู่กับตัณหาใดๆก็พยายาม อยู่ระหว่างท่ามกลาง ตัณหาสามตัว ถ้ามันจะต้องได้มันก็เป็นไป ถ้ามันจะต้องเป็นก็เป็นไป นะแต่เราไม่อยากตายก็ไม่อยาก อยากตายก็ไม่อยากไม่อยากตายก็ไม่อยาก วางเป็นกลางกลางไว้ มาถึงวันไหนก็วันนั้น กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะก็เหมือนกัน ถ้ามันไม่เกิดจะไปปรุงให้มันเกิด ถ้ามันเกิดแล้วรีบดับมัน นะรีบดับ คนหนุ่มแน่นทั้งหลายความกำหนัดมันเกิด เกิดแล้วจะไปปรุงแต่งให้มัน บุกรุก เข้ามาถึงจิตถึงใจ นะ รีบดับเลย รีบแก้ไข ไม่งั้นแพ้นะ นี่เป็นอย่างนี้ ชนะวันละน้อยละน้อยนับวันข้างหน้าเราก็ชนะ อันยิ่งใหญ่ที่สุดได้